ชื่อขาดเลยเนาะเจม
สวัสดีครับผม วันนี้ บอย ชาแนล สิพาพี่น้องไปซื้อเนื้องัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง ทางไปก็ได้ ใกล้สิฮอดแล้วครับผม
ของเจ้าบ่ได้ติดแขนกระจก นี่แม่
ไว้ อยู่ในอัปเดตไปสักมา
นี่ครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง
ฮอดแล้วครับ สหกรณ์ครับ
งัวใหญ่ๆ นะครับ
งัวใหญ่
นะครับผม ฮอดแล้วครับ พุ้นแล้วครับ ข้างในพุ้นแล้วครับ
อยากมากินอันแซ่บๆ ก็มากินอยู่นี่ก็ได้
อันนี้เป็นร้านสเต็กเพิ่นนะครับ ผู้ใดอยากมากินมากินอยู่นี่นะครับเด้อ
เนื้อสเต็ก
ลาบก้อยซอยแซ่
มีทุกอย่างครับอยู่นี่ๆ
กินแซ่บ
ครับผม นี่ครับ ทางเข้าไป เฮาสิเข้าไปเอาเนื้ออยู่ห้องแช่เพิ่นนะครับ
ห้องปากสเต็ก เย้ได้
มากันหลายคนครับ ผู้ใหญ่เซเว่นครับ เสี่ยคมครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เปิดตัวนะครับเด้อ ท่านผู้ใหญ่เซเว่นนะครับ รอติดตามนะครับ เพิ่นสิพาเฮ็ดหยังในแต่ละมื้อครับ เพิ่นมีไว้อยู่แล้วครับ ซุ่มไว้อยู่
ถ้าติดตามเพิ่นนะครับเด้อ แต่ตอนนี้ครับไปซื้อเนื้อก่อนครับ ก็สิได้เนื้อหยังนะครับมื้อนี้
ขอเป็นเนื้อสันในครับ
เนื้อน่อง เนื้อน่องขาซ้าย
ย่างเขาเอามาไว้ในนี้ละ
ใกล้สิฮอดแล้วครับผม เข้ามาประมาณจัก 200 เมตรนะครับ 200 300 เมตรครับ จากรูปปั้นงัวขุนนะครับ นี่ครับผม ฮอดแล้วครับผม
ขนาดหญ้ายังเขียวไป งัวอยู่นี่กินแฮงสิแซ่บ
นี่แหละครับ ฮอดแล้วครับผม เราพาลงไปซื้อครับผม มา โอเค มาไหม ไทสิออกเงินดอกมาแม่
จ่ายก่อนจ่ายก่อน
ตั้งขนาดว่าเตะใจก่อน
เอา เอาเนื้อส่วนใดของงัวครับ
เอาหม่องแซ่บที่สุดครับผม
หม่องใดครับ เนื้อสันเนาะ สันนอกสันใน เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งเลยเบิ่ง
เดี๋ยว เข้ามาข้างหน้าหรือว่าผม ตำเลยครับ
จวดครับมัน
เสี่ยวเนื้อหยัง
ต้มสเต็กด้วย
ถุงจักบาทนี่
ไม่รู้
โอ้ เกิดขึ้นมาแล้ว
ตอนที่ซื้อน่ะนี่กินกับข้าวเหนียวอร่อย
ในใส่จะเฮาสิเอาตัวใดซะ มาหลายคนครับมื้อนี้
ตามที่มันขาด
เอ้อ เฮาสิเอาแบบใดมันจังแซ่บ
ลูก
เอาแบบใด อันนี้ก็300กว่าบาท
เนื้ออย่างมันนี่มันก็มีอยู่เนื้อบอกว่าเป็นเนื้อ ผักใน
เอาเดี๋ยวนี้
กำไน
อย่าเหี้ยเล่นอย่าเหี้ยเล่น
เอาเนื้อหยังจังแซ่บ
เดี๋ยวเนื้อนี่เนื้อหยัง
เนื้อขาน่ะแม่นบ่
น่าสิเป็นเนื้อ
เนื้อน่อง
เอาเดี๋ยวนี้
อันนี้นี่ข้าวมัน
ตัวใดมันแซ่บ ตัวนี้บ่
แซ่บคือกัน
324 บาท
เนื้อแล้วมันก็เนื้อมันแซ่บบ่หลง เอาเนื้ออย่างเดียว
เอาตัวใด
ตัวนั้นเนาะแก้วมันเนื้อขามัน
จะถามมันบ่ตอบเจ้าดอกเจ้าเลือก
ฮะ เอาตัวนี้เนาะ นี่นะครับเอาจากเนื้อนี่นะครับ
คนไหน
เดี๋ยวไปจ่ายเงินครับ
เนื้ออย่างก่อน มะพร้าวเนาะ
เนื้อมะพร้าว
ก้อนมัน
ไว้ด้านล่าง
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ น้ำจิ้มน้ำดีน้ำหมัก
เอาซื้อนะ
324 บาทครับ 324 บาท
เสี่ยบอย ชาแนลครับ จัดให้ครับ
ในนามสมาชิก
เป็นลูกค้าทั่วไปครับ
อ๋อ
ครับผม ข้างนอกก็มีขายด้วยครับ
ยังบ่ใหญ่อยู่ ตับทุกอย่างอยู่นี่
ไม่มีครับ
ว่าสิมาซื้อตับ บ่ได้ตับซ้ำครับ
ร้านข้างหน้าก็มีนะ แต่เนื้อเหมือนกัน เนื้อร้านสเต็ก เนื้อสเต็ก เนื้อย่างจะหลายกว่านี้ ร้านกับข้าวประจำ ร้านสเต็กข้างหน้า
ครับ ครับ
พี่น้องได้แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเมือเบิ่งตอนเฮากินแล้วครับ เด้อครับพี่น้อง ทีแรกว่าสิเอามาจุนะครับ บ่เป็นตาจุครับ ไว้เทื่อหน้าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสิปิ้งก้อยครับผม มื้อนี้ ถ้าเบิ่งตอนกินครับผม เด้อครับพี่น้อง ย่างเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวสิซอยครับผม ทีแรกว่าสิเอามาซอยจุครับ เนื้อบ่สดครับพี่น้อง ไว้รอบหน้าครับ อันนี้สิย่างก้อยนะครับ
หาไม้มาส่งบ่
โอ้ เด็กบังกินแตงงัวได้พอดี
อ้าว โอ้ มา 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 กินข้าวด้วยกัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ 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 พอดีเลย ย่างเนื้อวัว เออ เนื้อวัว พอดีละ พักกินข้าวก่อน
ครับ นี่ อันนู้นมีไหม
ฮะ
น้ำ
มี เดี๋ยวให้ ครับผม ซอยไปเรื่อยๆครับ จนแล้วไปแล้วครับ ถ้าเบิ่งตอนกินครับผม ครับ เด้อครับพี่น้อง
มันจังตัดผม
นี่ครับ เริ่มปรุงแล้วครับผม
ทัพพีนะพี่
พี่
เชฟกับเชฟเพิ่งเฮานี่แหละครับ เชฟผู้เก่านี่แหละครับผม มึงครับ ปรุง เป็นตาแซ่บนะครับ
ดีครับดี โคตรจะคำของแท้
ดีของแท้นะครับเด้อ เพิ่นเป็นเชฟประจำบ้านหลังเขียวนะครับ ครับ บ่าวเพิ่งสกลคนไทญ้อนะครับ
บ่าวเจมส์
ขาดเพิ่นบ่ได้นะครับ บ่าวเจมส์ครับผม บ่าวเจมส์สกลคนไทญ้อ
อร่อย ว่ากับไฟ ไฟ ไฟ
ได้หลายโลบ่ รอบนี้วิ่ง
เดี๋ยวคนไม่ได้ เดี๋ยวค่อยกินน้ำมาได้
เออ บิ๊ก กินผมอะไรวะ
กลิ่นเริ่มหอมมาแล้วครับ โอ้ย ตาแซ่บครับผม
แบ่งตัว
เดี๋ยวแบ่งออกสักก่อนก็ได้ แล้วจั่งเฮาจั่งใส่ดี
ค่อยกินขมไม่ได้ กินเข้าไปเลย
บ่ได้กินขมบ่มึง
ตาแซ่บครับผม
เดี๋ยวมันขมแห้งได้
โอ้ย ยั่วน้ำลายขนาดครับ
ชายังบ่แก่กล้า ยังกินขมบ่ได้
ถ้ามากินพร้อมกันครับผม มานะครับพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับวันนี้
ได้เลือดเลยเนาะ ครับ ลงไทย โอ้ย อันนั้นครับ เป็นจ้อน เป็นจ้อนไทย
โอ้ มานี่ มาเลย
มันเคี่ยงยำหมักแตงเลยเนาะ
โอ้ โอ้
แบบนี้จะเอาเผ็ด
บ่ขมบ่
อำว่าหวานกับสามารถยังบ่เผ็ด หวาน
อมไว้แท้ว่าปานนั้นก็ได้
มันหวาน
นั่น
ครับ ฮัลโหล
มันเป็นซุปเปอร์ฮอตนะโอ้
ตัวเดียว
ลูกไปเลย
ตัวเดียว
ผมลำเนี่ยปันนะ
ครับ
มาเลยครับพี่น้อง
แก้มก็มาแกงลานไผ่โอ้แซ่บเป็นแซ่บ
นี่ครับผม ปิ้งก้อยนะครับ เนื้องัวโคขุนพลคำนะ
เสียตัวกัดตำเพชร กินข้าวหมกแตง
จั่ว
แก้มหมกเพชรขนาด
ขมๆครับผม
เนี่ย เขาเรียกมะพร้าว เป็นส่วนหนึ่งของ เนื้อวัว เนื้อมะพร้าว
อยู่ในเอิกมัน
บ่
ในเอิกกับใน นอกมัน เนื้อมะพร้าว
เอ็มมัน เอ็มบางทีมันไม่ได้ โอ้เยอะ ส่วนงัวที่ได้
ผักติ้วครับ อยู่ข้างห้วนนะครับ ฝนตกแล้วเป็นยอดแล้วครับ
เหนื่อย ไปปลา ต้น ไม่ นอนเล่นไป
มาแล้วครับพี่น้องเด้อ เข้านำกันนะครับ
เหนื่อยกว่า กินเลย กินเลย
เดี๋ยวเทื่อหน้าจะพากินจุเนื้อครับผม
โอ้ น่า ร่อยไหม ก็เดี๋ยวดูเลยนอนนอนเล่นบ้าง
เต็ม
ไปไหนเนี่ย
วัน
สุดะไหมสุดะ สุดะสุดะสุดะแปลว่าอะไร
สุดะสุดะ มีบังมาด้วยนะครับ บังของแท้นะครับเนี่ย บังโอครับผม
ยัง
มาดิโอ
แท้นะเนาะ
ตลอดไปกินน้ำกับข้าว
ยาใส่เนี่ย
กินได้คำนึงค่ะ
จวดจวด
มาแล้วครับพี่น้องเด้อ
ออกหู
คือบ่ปากบ่ติงเสียคม ฮะ แซ่บบ่แซ่บบ่
ข้าวแห้ง
แซ่บบ่แซ่บ คือบ่เห็นเว้า
คุยกันยามกินข้าวมันคล่ำผู้เฒ่าก็บอก
อ้าว เพิ่นย่านคลำครับพี่น้อง อีกอันนึงเพิ่นก็ย่านกินบ่ทันหมู่เพิ่นจะบ่คุย
เบิ่งหุ่นรถบ่
ครับเบิ่งหุ่นเพิ่นแล้วครับพี่น้อง น่า ฝากหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องฟังทางพุ่นก็ได้
ฝั่งทางลาวบ่
ฟังทางพุ่นละ
ฮะปากเซ่บ่เออใส่
จักฟังทางใด
<laughs> บ่ย
ฝากเคยไหมเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้ครับนี่ครับ เคยไหม กินข้าวมื้อละติ๊บพี่น้อง
โอ้ยมือที่ถ่ายกันค่ะ
เยอะไหมเอ้ย
แม่นลงมาซอยวะ
แม่นลงไหม
เบิดอารมณ์เลย เมื่อได้ภาพ
ข้าง
ตามด้วยหมกแตงครับผม
นะกัดเป็ดกับพ่อหน่วยสุดท้ายสำเนาะ
ดูดเบิด
นัวละ
แบ่งไปไหมเนี่ย
เอาละ
พอแล้ว
อย่าบะ ผักติ้วครับ
แล้วมือเลย
ย่านหมูบ่อีก
โอ้ยบ่อิ่มเลยกินก่อนหมู่
ย่านหมูบ่อิ่ม
แซ่บหลาย
มันก็พอเอาได้อยู่สิ
เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับเด้อ ย่านบ่ทันเพิ่นครับ ก็สิกินเบิดปะ เอาส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณครับ